WiMaRC หรือ WiMaRC ซึ่งมันย่อมาจาก Wireless Sensor Network for Management and Remote Control ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นระบบ เครือข่ายไร้สายในการตรวจวัด และมีการควบคุมอัตโนมัติ การทำงานของมันเนี่ยจะทำงานบนแบบฟอร์มของ ไอ โอ ที การที่เอาระบบ WiMaRC ไปเชื่อมต่อกับ ไอ โอ ที เนี่ยครับ เจ้าตัวระบบ WiMaRC เนี่ยจะแสดงผลและก็ควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ต จริงๆ ระบบ WiMaRC เนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ การประยุกต์ใช้งานของ WiMaRC นะครับทางด้านการเกษตร ก็เช่นการใช้ในลักษณะของโรงเรือน จะมีเรื่องของการวัดสภาพแวดล้อมในการปลูก ก็ได้แก่พวกอุณหภูมิ ความชื้น แสง ความชื้นดิน แล้วก็อุณหภูมิดิน ซึ่งปัจจัยพวกนี้นะครับ มันจะใช้ในการปลูกพืชนั้นๆ แล้วก็มีการควบคุม การรดน้ำ มีการตรวจเช็คสภาพของของระบบน้ำ เช่นการตรวจเช็คปั๊ม การใช้งานของระบบแรงดันน้ำ ถ้าระบบปกติ ค่าแรงดันก็ควรที่จะปกติด้วย เราใช้ตัวโฟลมิเตอร์ ก็คือวัดค่าอัตราการไหลของน้ำ วัดค่ากระแส ก็คือวัดค่าการใช้ไฟของปั๊ม ไอ้ค่าพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาคำนวณต้นทุนในการผลิตของพืชรอบนั้นๆของเราได้ การออกแบบระบบ WiMaRC เพื่อใช้ในแปลงเกษตรแบบเปิด เราจะออกแบบให้มันเป็นเครือข่าย ซึ่งเครือข่ายตัวนี้ก็คือจะมีทั้งตัวแม่และตัวลูก คือเจ้าตัวแม่เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ประกอบไปด้วยตัวหลักๆ เช่นการวัดปริมาณน้ำฝน ความเร็วลม ทิศทางลม แล้วก็จะมีเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของตัวแม่ ส่วนตัวลูกเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการตรวจวัดค่าความชื้นและอุณหภูมิของดิน เพื่อใช้ดูเรื่องของปริมาณการให้น้ำ เรื่องของความชื้นที่เหมาะสมกับพืชบริเวณนั้นๆ ตัวลูกเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวแม่ผ่านระบบไวเลสไร้สาย ครับ การส่งข้อมูลของของตัวแม่กับตัวลูกเนี่ยจะติดต่อกันตลอดเวลา นั่นหมายความว่าไอ้ตัวลูกเนี่ยถ้ามันอยู่ที่ไกลๆเนี่ยมันก็สามารถส่งข้อมูลมาหาตัวแม่ได้ โดยตัวลูกเนี่ยสามารถเพิ่มได้หลายๆตัว การส่งข้อมูลของตัวแม่เนี่ยจะรับข้อมูลจากตัวลูกแล้วก็นำส่งไปสู่อินเทอร์เน็ตผ่านเว็บแอปพลิเคชัน นั่นหมายความว่าถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตที่ไหนเราก็สามารถดูแล้วก็ติดตามได้ตลอดเวลา ตัวอย่างในการใช้ในอาคารเพื่อจะดูแลสุขภาพของพนักงานที่อยู่ข้างใน ให้มีสภาวะแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสม เช่นอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ ซี โอ ทู การใช้งานในโรงงานอย่างเงี้ยเราก็จะวัดค่าอุณหภูมิความชื้น เพื่อจะดูอันตรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เช่นหากมีเกิดไฟไหม้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น แล้วก็เป็นการเก็บเรื่องของพวกวัสดุในการผลิต ถ้าอุณหภูมิหรือความชื้นเปลี่ยนแปลงไปสูงไปต่ำไป วัสดุพวกนั้นจะเสียหายได้ อุปกรณ์ของ WiMaRC นะครับ ประกอบไปด้วยส่วนหลักๆ หก หก ส่วน WiMaRC Shield เนี่ยมันคือบอร์ดที่เราวิจัยและพัฒนาขึ้นมา มันสามารถรองรับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ได้หลายรูปแบบ ภายในตัวของมันเองนะครับ ก็จะมีส่วนที่ป้องกันเรื่องของแรงดันไฟเกิน ไฟฟ้าสถิต เพื่อให้การทำงานของเซ็นเซอร์เป็นไปอย่างราบรื่น ตัว Raspberry Pi เนี่ยเป็นตัวมินิคอมพิวเตอร์ หน้าที่ของเขาเนี่ยคือเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ใช้ในการประมวลผลจัดการข้อมูล แล้วก็ส่งต่อไปยังอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อรูปภาพ ซึ่งเราใช้เป็น ยู เอส บี Camera Arduino เนี่ยคือไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นตัวนี้ตัวเล็กๆ ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำหน้าที่อ่านและแปลงค่าของเซนเซอร์ เซนเซอร์ที่ใช้ในการเกษตรนะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่อ การวัดอุณหภูมิความชื้น แล้วก็การวัดแสง แล้วก็มีเรื่องของการวัดค่าความชื้น อุณหภูมิดิน แล้วก็ปริมาณน้ำฝน แล้วก็สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ ตามที่เราต้องการ ทั้ง Analog Sensor Digital Sensor แล้วก็พวก ไอ สแควร์ ซี ต่างๆ Wireless Module เนี่ยครับทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลระหว่างตัวลูกกับตัวแม่ ใช้ในการสื่อสารแบบไร้สาย ตัว Wireless Module เนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆ อยู่ตรงนี้ เขาจะส่งส่งไปตามคลื่นความถี่ที่เขาใช้งาน ข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยจะขี่อยู่บนความถี่ของเขา นั่นหมายความว่าถ้าเราส่งข้อมูลไปที่ความถี่มากๆ เราจะส่งข้อมูลได้ค่อนข้างค่อนข้างดีกว่า ที่ความถี่น้อยๆ มันการทะลุทะลวงจะดีกว่า ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในระบบ WiMaRC นะครับ ทั้งหมดจะเป็น Open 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 Source นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะพัฒนา ให้ใครก็ได้ที่สนใจนำไปประยุกต์ใช้พัฒนาต่อ หรือ add on สิ่งต่างๆที่ที่อยากจะเพิ่มเข้าไปได้เช่นกัน คือเจ้าตัวอุปกรณ์ WiMaRC ครับ มันก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นตัว WiMaRC Shield เนาะ WiMaRC Shield ก็ส่วนสีเขียวๆตรงนี้ WiMaRC Shield แล้วก็มีโมดูลของตัว Raspberry Pi ก็คือตัวนี้ เราจะเชื่อมต่อกันด้วย พอร์ต อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ซึ่งมันจะเชื่อมต่อกันด้วยด้วยตัวตัวเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Arduino Nano ซึ่งอยู่ตรงนี้ Arduino Nano ตัวนี้ก็รับค่าจากค่าเซนเซอร์ แล้วก็ส่งค่ามาให้เจ้าตัวตัว Raspberry Pi Raspberry Pi ก็จะส่งค่าเชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ต ตอนนี้การทดลองตรงนี้เราใช้ เป็น Wi-Fi dongle เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ครับส่วนตัวลูกเนี่ย ตัวลูกเขาก็จะอยู่ตำแหน่งต่างๆ แล้วเขาก็ส่งค่ามา ผ่านตัวโมดูลของ Wireless โมดูลของ Wireless เช่นตัวนี้นะครับโมดูลของ Wireless ซึ่งมันจะอยู่ในในบอร์ดตัวนี้แหละ มันอยู่ในบอร์ดตัวนี้ พอเขาส่งค่ามาแล้วเนี่ย ตัวแรกที่จะได้รับเลยเนี่ยคือตัว Arduino Arduino จะรับค่าออกมา แล้ว Arduino ก็จะส่งไปให้ตัว Raspberry Pi จากนั้น Raspberry Pi ก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งค่าที่ได้มาจากตัวลูกออกไป เซนเซอร์สามารถต่อได้ตามขั้วนี้ เนี่ยขั้วที่เราออกแบบไว้เนี่ยครับ อย่างสมมุติว่าเราต่อเซนเซอร์ตัวนี้ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ ซี โอ ทู เราก็สามารถต่อที่ ที่พอร์ตที่เราเตรียมไว้ได้เลย พอร์ตตัวนี้ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก Analog Sensor เซนเซอร์ต่อได้ทั้งหมด แปด ชนิด ส่วนการแสดงผลเนี่ยคือเราก็มีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ถ้าเป็นออฟไลน์ก็ส่วนแสดงผลผ่านหน้าจอตรงนี้ กรณีของออฟไลน์ แต่ถ้าในออนไลน์ก็เราก็สามารถดูได้จาก ตัวเว็บแอปพลิเคชัน นอกจากนี้เราก็ยังมีกล้อง คือกล้องเนี่ยมันใช้ได้หลายแบบเนาะ คือบอร์ดกล้องที่เราใช้กับตัวงานอาคารเนี่ย จะเป็นตัว Raspberry Pi Camera ถ้าใช้ทางด้านการเกษตรหรือพวกที่เป็น field ข้างนอกครับ มันต้องเป็นพวก waterproof ก็คือกันน้ำ ก็จะเป็น ยู เอส บี Camera ถ้าคนที่สนใจระบบนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง สวทช หรือ Facebook ของกลุ่มเรานะครับ ก็ Facebook WiMaRC เรามีการแชร์ข้อมูลต่างๆ ผ่านทาง GitHub สามารถเข้าไปติดตามเราทางโลกออนไลน์ได้